ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beasts Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งปัจจุบันประจำการอยู่ในกองทัพบกไทย นั่นก็คือ VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT สามพัน รถถังหลักสมรรถนะสูงจากประเทศจีน ซึ่งถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของสงครามยานเกราะในประเทศไทย ด้วยความสมดุลที่ลงตัวระหว่างอานุภาพการยิง การป้องกันความคล่องตัวและระบบอิเล็กทรอนิกส์อันทันสมัย มาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ให้ลึกยิ่งขึ้นกันครับ VT-4 พัฒนาโดยบริษัท NORINCO ของจีนเป็นรถถังรุ่นที่ สาม สำหรับส่งออกโดยมีพื้นฐานมาจากรถถังประจำการในประเทศจีนรุ่น MBT สามพัน ซึ่งมีรากฐานมาจากแพลตฟอร์ม Type เก้าสิบเก้า ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนรถถังรุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าต่างประเทศ และประเทศไทยคือหนึ่งในผู้ใช้งานหลักโดยกองทัพบกไทยเริ่มจัดหาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อทดแทนรถถังเก่ารุ่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด เอ สาม และจนถึงปี สองพันยี่สิบหก VT-4 ได้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพยานเกราะไทย ในเรื่องของอาวุธ VT-4 มาพร้อมกับปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดต่อต้านรถถังรวมไปถึงขีปนาวุธนำวิถีได้จากลำกล้องโดยตรงทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลากหลายทั้งรถถังข้าศึกและป้อมปราการ อีกทั้งยังติดตั้งระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ลดจำนวนลูกเรือเหลือเพียง สาม คนคือผู้บังคับการพลยิงและพลขับแต่ยังสามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรด้านบนรถถัง VT-4 ยังมีระบบควบคุมการยิงสุดล้ำที่รวมเอาระบบเลเซอร์วัดระยะกล้องตรวจจับความร้อนระบบมองกลางคืนและคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีทำให้สามารถยิงเป้าได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ และยังรองรับการปฏิบัติการแบบ Hunter Killer ซึ่งผู้บังคับการสามารถค้นหาเป้าหมายใหม่ในขณะที่พลยิงยังโจมตีเป้าหมายเดิมอยู่ได้ มาถึงเรื่องการป้องกันตัวถังของ VT-4 ใช้เกราะผสมแบบแยกชิ้นและเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด เอรา ที่ช่วยต้านกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบเฉบชาร์จได้ดีเยี่ยมภายในรถมีระบบป้องกันไฟไหม้อัตโนมัติ และระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ เอ็น บี ซี เพื่อให้พร้อมรับทุกสถานการณ์ในสนามรบ ด้านความคล่องตัว VT-4 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและยังมีประสิทธิภาพดีบนภูมิประเทศขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบไฮโดรนิวแมติกช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยม ตัวตีนตะขาบที่กว้างช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในพื้นที่นุ่มอย่างโคลนหรือทราย ระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถเพิ่มได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม สิ่งที่ทำให้ VT4 โดดเด่นมากคือเทคโนโลยีระบบการจัดการยุทธการภายในรถสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับรถถังคันอื่น หน่วยรบและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถปฏิบัติการแบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถสื่อสารภายในหมู่รบได้อย่างแม่นยำ ประเทศไทยเลือก VT4 แทนรถถังตะวันตกอย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Leopard สอง ไม่ใช่แค่เรื่องราคาแต่รวมถึงความสามารถในการจัดส่งที่รวดเร็ว การบำรุงรักษาที่ง่ายและประสิทธิภาพที่คุ้มค่า ซึ่งจากการใช้งานจริงจนถึงปัจจุบัน รถถังรุ่นนี้ได้แสดงศักยภาพให้เห็นในหลายๆการฝึก VT4 มีรูปลักษณ์ที่ดุดันทันสมัยและเตี้ยเพื่อลดการมองเห็นของศัตรู ตัวป้อมปืนแบบเหลี่ยมพร้อมเกราะเอราทำให้ดูแข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับมันในสนามรบ รับรองว่าข้าศึกจะต้องรู้สึกหวั่นเกรงอย่างแน่นอน ปัจจุบันกองทัพบกไทยมีรถถัง VT4 ประจำการมากกว่า ห้าสิบ คัน และมีแนวโน้มจะจัดหามาเพิ่มเติมเพื่อลดจำนวนรถถังรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน ในการฝึกร่วมคอบราโกก็มีการนำ VT4 ออกแสดงความสามารถด้านความเร็ว การยิงและการทำงานร่วมกับหน่วยอื่นอย่างโดดเด่น แม้บางคนอาจสงสัยว่า VT4 จะสู้กับรถถังตะวันตกระดับท็อปอย่างอาแบรมหรือ Leopard ได้หรือไม่แต่ความจริงแล้ว VT4 ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นรถถังที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นรถถังที่คุ้มค่ามีความทันสมัยและตอบโจทย์การรบยุคใหม่ในราคาที่เหมาะสมสำหรับประเทศกำลังพัฒนา นอกจากนี้ VT4 ยังสะท้อนความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและจีนในด้านกลาโหม ไม่ใช่แค่การซื้อขายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการฝึกอบรมการสนับสนุนชิ้นส่วนอะไหล่และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในระยะยาว ซึ่งจะช่วยให้ไทยมีขีดความสามารถด้านการซ่อมบำรุงและพัฒนาได้เองในอนาคต หลายเสียงวิจารณ์อาวุธจากจีนเรื่องความทนทาน แต่จากประสบการณ์ใช้งานจริงในไทย VT4 ได้รับคำชมจากพลประจำรถในเรื่องความง่ายในการควบคุม ระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำและการตอบสนองที่ดีในการรบ อนาคตอาจมีการพัฒนา VT4 เพิ่มเติมเช่นการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active เกราะขั้นสูงหรือระบบตรวจจับใหม่ๆรวมถึงการปรับแต่งให้เหมาะกับภูมิประเทศไทย เช่นป่าดิบและพื้นที่น้ำซึ่งจะยิ่งเสริมประสิทธิภาพของมันให้สูงขึ้น สุดท้ายนี้ VT4 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์ของความทันสมัย ความแข็งแกร่งและทิศทางใหม่ของนโยบายป้องกันประเทศไทย ที่ผสมผสานอานุภาพและเทคโนโลยีไว้ในแพลตฟอร์มเดียว พร้อมรับมือทุกภัยคุกคามบนสนามรบยุคใหม่ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Battle Beasts Thailand เพื่อรับชมเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับสัตว์ร้ายแห่งสมรภูมิสวัสดีครับ